คนเกิดวันพุธคะ อยากรู้เรื่องความรักเรามาดูกันค่ะ ความรักสำหรับคนเกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง ความรักคนเกิดวันพุธได้เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะ จริงๆเนี่ยไพ่แบบนี้มันบอกว่าสิ่งที่คุณเคยดูแลเขามาอย่างดี ตอนนี้ถ้าสมมติว่ากำลังจีบใครอยู่นะ จีบมานานแล้วนะ มันดีแล้วเขาเห็นแล้วว่าคุณทำดีนะ คุณจะได้รับผลตอบรับความรักกลับคืนมานะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว แล้วก็ดูแลแฟน แฟนก็โอเครักเราแล้วนะ ใครคิดจะอยากแบบว่ามีบุตรนะ คือไปทำกิฟมาแล้วหลายครั้งแบบนี้เขาเรียกว่ามันเริ่มผลิดอกนะ มีโอกาสนะคะ แต่ต้องทำมา นานแล้วด้วยนะ